สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เก็บมะรุม เนี่ยมะรุมหน้าบ้านเรา ปลูกเองกับมือ เอามาสอย มะรุมนี่กินดีนะจ๊ะ อยากให้ทุกคนปลูกไว้นะ ถ้ามีพื้นที่อ่ะ ถ้าไม่มีก็ปลูกแบบกินยอดนะในกระถางเล็กๆอะได้ นะช่วยลดไขมันในเลือดได้ดีมาก ลดน้ำหนักได้ดีด้วย กินแล้วระบบขับถ่ายดีดี เนี่ยเอาดอกเอายอดอ่อนๆไปเจียวใส่ไข่ ดีมาก อันนี้เอาไปแกงส้ม หรือ จะแกะเม็ดด้านในเนี่ยนะ เนี่ยเม็ดด้านในของเขาเนี่ย มือ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง <laughs> ไม่ถนัด เนี่ย เอาแกะ แกงส้ม เอาเนื้อไปด้วย นะ อร่อย กินดีมีประโยชน์มาก พวกดอกพวกยอดพวกใบเนี่ย ผัดใส่ไข่เลย ต้มจืดก็ได้ ยอดอ่อนๆไปต้มจืดลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้ พามาเก็บมะรุม กินดีมีประโยชน์มากๆเจออะไรก็ถ่าย <laughs> พวกเรา เจออะไรก็ถ่ายนิดๆหน่อยก็ถ่าย บรรยากาศดีๆดูหมู่บ้านเรา หมู่บ้านเรานี้ นางโชคดีมากมายหลายต่อ นู่น พี่ต้อยพี่ทิพย์ <laughs> พี่หมู นู่นพี่ใหม่ <laughs> เวลาออกมาก็ต้อง ถ่ายด้วย บรรยากาศดีไหมดีสุดๆ เช้าๆอากาศดีดี พอละให้ดูแค่นี้ กลับเข้าบ้านทำงานต่อ ดูแลสุขภาพด้วยจ้าทุกๆคน ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะ คนรักการปลูกทั้งหลาย อยากได้ความรู้อยากปลูกผักดี ปลูกผักงาม ต้องกดติดตามทุกช่อง ช่องเกษตรช่องปลูกผักให้ความรู้หมดแหละ ไปแล้ว แค่นี้นะ